ภาษาไทยไม่ชัดไง เขาต้องย้ำอยู่แล้วบีมว่านะ
เพื่อนเบล นะเพื่อนเก็บข้าวไว้น้ำลง ย้ายไปเลยย้ายบ้านไปเลยย้ายไปนอกโลกเลย
ดีมา
เออ เข้า black hole แล้วตอนนี้ หลุมดำไปเลย
ทำไมเหงื่อออกมือ
พี่เหรอหนู
อยู่เมาส์กับน้องก่อน
หนูไม่สบายน่ะ
จริงเหรอ
เราเล่น
มันนวดยังไงวะให้มันปวดกว่าเดิม
อ้าวเหรอ ไม่รู้นวดมือไม่เป็นนวดแต่หลัง
แต่แตงโมร้องดีมากคงไม่ได้ออกเร็วๆหรอกอีกสองคนนะ
ยืนสองวิ่ง
ไม่เกี่ยว
เออ
ไอ้ฟุกกินตั้งหลายวี ตาทำไมมันเผ็ดจังเลย
เจ็บ
แล้วก็บอก
ฉันเจ็บ
ทำไมต้องใส่พริกน้ำปลามาให้ฉัน
มันเหมือนต้มแบบ
มันเหมือนต้มวัวไง
เขาก็นึกว่าเป็นวัวแต่พอเขาอ่านปลาเป็นหมู
ผู้หญิงเวลาเช็ดที่เขียนขอบตาออกทำยังไง
เพลง Someone Like You มีคอร์ดอะไรบ้าง
โทนเนอร์เหรอ มันไม่แสบตา
A จำได้ว่ามันขึ้นด้วย A
ที่แบบว่าวันกว่าจะแคะออกมาได้โอ้เจ็บมากเลย แบบอาย เป็นผู้หญิงที่แบบ
เซนชอบเพลง Someone Like You มาก
มองช่วงเนี้ยโอ้สวยสวยผมมองลงโอ้โหเท้า ก็ดูเท้า
ก็ไม่เป็นไร
มีแต่แผล
เหมือนคนไม่ใส่เกือกเดินอ่ะ
ใช่ไง
สุดยอด
ไม่ใส่ มันเหม็น
เราเข้มแข็งมากกว่าที่คนภายนอกเขามองนะเนี่ย
นี่
น้ำหนักมันจะขึ้นลงไม่เกินโลนึงต่อวัน ไม่เอารวมถ่ายด้วยถ่ายด้วยกับ
45.8
เจ๊ขึ้นมากี่โล
3
แสดงว่าเกินขนาดแล้ว
นานเท่าไร
เดี๋ยวเราจะลดละ
แม้จนวันสิ้นลง
ลดด้วยนะ
ขึ้นบอกไม่ใช่ของโยก6 โล
ไม่ได้ฉันน้ำหนักลดแล้วนะ
แต่อันนั้นดูไม่อ้วน
เหลือ56แล้ว
แต่ลดข้าวลงเรื่อยๆเราเดี๋ยวนี้เราก็กิน
ขึ้นมากี่โลตอน
กินกลับเยอะมาก
เราไม่กินข้าวเลย
พอกินอีกมันก็ขึ้นอีกเหมือนเดิม
ถ้าไม่กินเลยก็ไม่ช่วยนะ
แต่ว่าวันฉันช่างตอนก่อนนอนเนาะ
ซับสารอาหารจากหมูเห็ดไปไก่เยอะ
ขึ้น
นี่น้ำหนักลงไป4 โลดูกิน
กินมันจะไม่ใช่เป็นการลดน่ะมันเป็นการเอา
เพราะเมื่อก่อนน้ำหนักสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าอัดโปรตีนแล้วก็เล่นเวทไง พอร่างกายมันอันนี้มันก็ลงลงโมแต่เป็นครูดีเว้ยมันเหมือนได้ซ้อมด้วยตัวเองตลอด
ซ้อมตลอดดีมากการเป็นครูเนี่ย
แกขึ้นทุกส่วนของร่างกาย
อะไรวะ มานั่งนี่เร็ว
ขาใหญ่มาก
อารมณ์ดีละสิ อารมณ์ดีละสิ
เท้าใหญ่ขาเข่า
เก่งใช่ไหม
ดูเก่งมาก
อันนี้
เขินปะ
ไอ้น่องอ่ะไอ้ตรงเนี้ย
ใครวะ
เหินเป็นไรลูก ไม่ได้นอนเหรอ
ตาดำ
เครื่องสำอางไม่หมด
ยืมของพี่นันไหม
ไม่ได้นอนธรรมดานะ หลายคืนด้วยดูสิ เป็นพี่โดมก็บอก
หลังผ่าน
ไม่วันนานเท่าไร แม้จะวันสิ้นลม
ไม่เหมือนกัน
หมอดิ
ว่าแต่
ชอบ
แม้จะวันสิ้นลม
แล้วมันหลับชั่วโมงนะ
ทีเดียวที่แอบหลับ
พี่ตรงกลางแล้วบอกว่าไอ้หลับในห้องน้ำอ่ะไม่ได้เป็นคนเดียวคือเดินคนเดียว
เจ๊เป็นคนสอนเลยแหละ
วิญญาณ
เป็นคนสอนว่า ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็เข้าไปหลับในห้องน้ำใช่ป่ะ
มันเหนื่อยอะมันแบบ
หลับในห้องน้ำอ่ะ
ไม่กล้าปลุกอ่ะ ทำอะไรเสียงดังโอ้ยเอาผ้ามาผมให้ด้วยเขินน่าจะเป็นเขาไม่ใช่ป่ะ
เกิดปีอะไร
กา
killer ปะล่ะ
ไก่เหรอ
killer
ทำไม
เราเป็นพิธีกร
อะไรอ่ะไม่จะรู้ค่ะ
เราเล่นไปแล้วเราเล่นไปก่อนมา
เอาดี
พี่มุกเล่นแบบ
เกิด35ใช่ไหม
ๆแกจับมือหน่อยฉันก็เกิดปีวอก
ต่อมาแกคนเกิด35ก็เกิดปีวอกหมด
บีมอิ่มไหมบีม
ทำไมอ่ะ
วันนี้คอนเสิร์ตของครูต้นไงที่ไหนก็ไม่รู้ สองที่เนี่ย
จริงจังมากอ่ะ
เหมือนแบบทุกคนชอบพี่หมอเล่นน้ำ
ใช่
เออว่าไงวะเราแบบใครเป็นแล้วแบบจะไปแปะพี่หมอเนี่ย
เออนี่ เล่น killer แบบเป็นอาทิตย์ปะ
เป็นแล้วนะ
ที่พี่เล่าให้ฟัง
แรกก็จะออกไป
ไม่กลัวแบบพูดไม่ค่อยระวังเลยมันก็เลยแบบเอ๊ะมันเป็น
ไม่อยากจะคิดอะไร
พูดไงพูด
แต่สนุก
ก็เขานัดกันแล้วว่าจะ take care ฝั่ง
เกมของหมอแล้วไงเรา
เขี้ยว
ไม่แต่ว่าไปค่ายเขาชอบเล่นแต่ว่ามันจะเป็นยาวๆเล่นยาวนานๆ
มันจะละเอียดไม่ได้เครียดแกรู้สึกไม่ดี เราสมองเราไม่ถึงขั้นนั้น
ของรัฐศาสตร์นี่ง่าย
ฉันก็แวะเหมือนกัน
กำหนดมาเลยคำนึง
เป็นแกรู้สึกปะ
ก็ต้องห้ามพูดคำว่าไม่
เลยแหละฉันหน้าถอดสีเลย
แล้วจะมีเป็นเรียกว่ามะเร็งอะเกมมะเร็งเคย
อ๋อแล้วในเพลงมันมีคำว่าไม่ก็ตายเลย
ปุ๊บอะต้องแบบว่าต้องแอบไงสมมติหมวกอาบน้ำอย่างเงี้ยคือคนที่พูดว่าไม่ก็จะโดนใส่หมวกอาบน้ำแล้วห้ามออก
ก็จะได้รู้ไง
ยังไงไม่เข้าใจ
เกมมะเร็งไม่น่าเล่นเลยนะชื่อไม่น่าเล่นเลย
คือแบบคือเหมือนกับว่า เออคือจะพูดไงดีอะคือต้องเหมือนแบบว่าต้องให้คำไปเลยอะ
รู้ทุกคนแต่ว่าจะเผลอเฉยๆใช่ไหม
ใช่จะเผยเฉยเพราะอย่างเช่นคำที่มันคำมันง่ายอย่างเช่นคำว่าไม่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีคนพูดอยู่แล้วอะ
แตงโมมาเล่นเร็ว
เร็ว
นอนนอน
15 20เล่นเล่นเล่น
เอาแล้วไง
ใช้เวลาให้เป็น
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อโฟก
แตงโมแกชอบทำลายฉันน่ะ
รู้
ได้ดูว่าใคร
จับเมื่อไหร่อ่ะ
มันเป็นการ
โฟกทำโฟกทำสิจับวันนี้
ฟุกทำนะบัดดี้นะ
เออแกทำให้มันดี
กล่องหนึ่งฝันละฝ่ายกล่องหนึ่งฝันละ
เร็วทำตอนนี้
ทำเลยแล้ว
อย่านอน
เอ้ยทำดิ
นอนเยอะอ้วน
กินแล้วนอนอ้วน
น้ำหนักจะ
วันอื่นจะไม่นอนแล้วนอนวันเดียววันอาทิตย์
90 เร็ว
วันเดียว
ไอ้โฟก
โลตามมาโล
แกต้องท
ไหนเร็ว
ำแกเป็นคนริเริ่มเกมนี้